เรามาดูโจทย์ A-level อี พี ที่สองกันนะครับ โจทย์เป็นเกี่ยวข้องกับแมทริกซ์เนาะเขาบอกว่าให้แมทริกซ์ A เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง เนาะแมทริกซ์ B คือลบสอง หนึ่ง สาม สี่ นะครับ ถ้าให้แมทริกซ์ X เท่ากับ A B C D เนาะและเป็นแมทริกซ์ที่สอดคล้องกับสมการ A คูณ X เท่ากับ B แล้วก็ถามว่า สอง เอ บวก B บวก C บวก D เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่ะก็จากโจทย์ที่เขาบอกว่ามันมีการคูณกันใช่ไหมแมทริกซ์ A คูณกับ X เท่ากับ B อ่ะเราก็เริ่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเราจะได้ว่าแมทริกซ์ A ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง คูณกับแมทริกซ์ X ก็คือ A B C D เท่ากับแมทริกซ์ B ก็คือลบสอง หนึ่ง สาม สี่ นะครับอ่ะหลักการคูณแมทริกซ์ก็แถวคูณหลักถูกไหม อ่ะ หนึ่ง หนึ่งคูณกับ A บวก C A C เนาะก็คือได้เป็น A บวก C ถูกไหมแถวที่หนึ่งหลักที่สองคูณกันก็ได้เป็น B บวก D แถวที่สองหลักที่หนึ่งคูณกันได้เป็น สาม เอ บวก สอง ซี แถวที่สองหลักที่สองคูณกันได้เป็น สาม บี บวก สอง ดี นะครับก็จะเท่ากับ ลบสอง หนึ่ง สาม แล้วก็สี่ถูกไหมอ่ะคราวนี้เราก็สามารถแมทริกซ์การเท่ากันแมทริกซ์ตำแหน่งเดียวกันก็ต้องมีค่าเท่ากันถูกไหมครับเราจะได้ว่า A บวก C จะเท่ากับ ลบสอง ไหมได้ B บวก D เท่ากับหนึ่งเนาะ ตำแหน่งแถวที่สองหลักที่หนึ่ง สาม เอ บวก สอง ซี เท่ากับสาม แล้วก็อีกอันนึงก็คือ สาม บี บวก สอง ดี เท่ากับสี่นั่นเองนะครับอ่ะเสร็จแล้วคราวนี้ถ้าเราลองสังเกตดูเนาะ อย่าง A บวก C เท่ากับลบสองถูกไหม ส่วนอันนี้เป็น สาม เอ บวก สอง ซี เท่ากับสาม เอ้ยมันมี A บวก C อยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราจัดรูป ไอ้ สาม เอ บวก สอง ซี เท่ากับสามเนี่ย โดย จัดให้มันอยู่ในรูปของ A บวก C มันก็ได้ถูกไหมเพราะว่า สาม เอ มันหมายถึงมี A บวกกันสามตัวถูกไหม มันก็จะเป็น A บวก A บวก A สอง ซี ก็คือ C บวก C ถูกไหม C บวก C นะ C บวก C เท่ากับสาม แต่ A บวก B ได้ ลบสองถูกไหม A โทษ A บวก C เท่ากับลบสอง A บวก C ก็เป็นลบสองเพราะฉะนั้นจะเหลือ A ตัวหนึ่ง ลบสองลบสองได้สี่เท่ากับ สาม ไหมได้เป็น A ลบสี่เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นเราเลยจะได้คำตอบตัวแรกมาแล้วว่า A เท่ากับเจ็ดนั่นเอง พอได้ a เป็นเจ็ดปุ๊บเราก็แทนกลับในสมการ a บวก c เท่ากับลบสองถ้า a เป็นเจ็ดก็จะได้ c เท่ากับ ลบเก้า อ่ะเราก็สามารถแก้ออกมาได้ถูกไหม ในทำนองเดียวกันเนาะ b บวก d เท่ากับหนึ่งอ่ะหยิบขึ้นมาเขียนตรงนี้นะ b บวก d เท่ากับหนึ่งแล้วก็ สาม บี บวก สอง ดี เท่ากับสี่ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ สาม บี ก็คือ b บวกกันสามตัว สอง ดี ก็คือ d บวกกันสองตัว มีค่าเท่ากับสี่ แต่เรารู้ว่า b บวก d ได้หนึ่ง b บวก d ได้หนึ่ง ก็หนึ่งบวกหนึ่งได้สองเพราะฉะนั้น b บวกสองเท่ากับสี่ เราเลยได้ว่า b เท่ากับสอง เอาไปแทนค่าเราก็จะได้ว่า d เท่ากับ ลบหนึ่ง เราก็จะหา a b c d ออกมาได้หมดแล้วเนาะโจทย์ต้องการหาอะไรหา สอง เอ บวก b บวก c บวก d ก็เท่ากับสองคูณเจ็ด บวก b ก็คือบวกสอง บวก c ก็คือลบเก้าแล้วก็บวก d ก็คือลบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นได้เป็นเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสิบสี่บวกสองลบเก้าลบหนึ่งก็คือหกนั่นเองก็จะได้คำตอบมาแล้วเนาะว่ามีค่าเท่ากับหกนะครับ